รวมมือถือจอพับได้รุ่นใหม่นะครับเตรียมท้าชนกับ Samsung ซึ่งหลังๆมานี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีหลายแบรนด์นะครับทำมือถือที่เป็นจอพับได้เนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้ครับเรารวบรวมมาทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream m o l y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ Honor Magic V นะครับหรือว่า Magic ห้า ก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะโดยรุ่นนี้นะครับผมก็จะให้ขนาดหน้าจอตอนกลางออกมานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองคูณหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พิกเซลนะครับขนาดหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Foldable โอ แอล อี ดี นะครับหรือจริงๆมันก็คือจอ โอ แอล อี ดี นั่นแหละค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันส่วนอีกหน้าจอหนึ่งครับตอนที่พับลงมานะครับจะอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง ซึ่งผมมองว่าอัตราส่วนนี้ครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ work นะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อัตราส่วนตามปกติที่เราใช้กัน เพราะว่ามันอาจจะดูแบบยาวๆนิดหน่อยนะครับ ส่วนในด้านการทำงานแน่นอนว่าจะต้องรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับมาด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชันหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี Google Play Service มาให้แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า Honor เป็นแบรนด์ลูกของทาง Huawei นะครับ มันจะมี Google หรือเปล่า ตัวนี้มีมาให้อยู่นะครับ ซี พี ยู นะครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นั่นเอง จี พี ยู ก็จะเป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ นะครับ แน่นอนว่าการรองรับ ห้าจี เนี่ยก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็อีกหนึ่งเลนส์นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันเลยนะ ส่วนกล้องหน้านะครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาสูงมากๆนะครับถึง สี่สิบสอง ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว โดยในด้านของเรื่องกล้องนะครับผมถือว่าเป็นมือถือจอพับได้ที่เน้นเรื่องกล้องมากเลยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะหนักจะเต็มนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลถึง สาม เลนส์ด้วยกันนะครับสำหรับกล้องหลังนะในด้านของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบหก วัตต์ ซึ่งทาง Honor นะครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น ส่วนตัวผมมองว่าแบตเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับคือแบบว่าหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า แบตเตอรี่แค่แบบ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าๆเองนะครับผมรู้สึกว่ามันแอบน้อยไปนิดนึงนะครับจอก็ต้องใหญ่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับเขาก็แลกมาด้วยกับชาร์จเร็วนั่นเองก็แล้วแต่คนจะพิจารณานะครับว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันนะโอเคมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยผมจะอ้างอิงจากการเปิดตัวในประเทศจีนนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกัน ความจุแรกครับก็จะเป็น แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวประมาณ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็น แรม สิบสอง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า Storage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ราวประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเกณฑ์หลักๆนะครับมือถือจอพับได้เนี่ยราคามันก็จะอยู่ราวประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับก็จะอลังการงานสร้างกันอยู่พอตัว แต่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่กล้าทำมือถือจอพับได้มาแข่งกับแบรนด์ใหญ่อย่าง Samsung นะครับผมส่วนตัวผมถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี Google Play Service มาให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับมือถือจอพับได้นะมาต่อที่อันดับถัดมานะครับโยกมาฝั่งของ Oppo กันดีกว่านะครับกับเจ้าตัว OPPO Find N นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอนะครับตอนกลางออกมาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับหน่วยก็เป็นพิกเซลนั่นเองแนวหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Foldable แอล ที พี โอ AMOLED นะครับหรือว่าจอ แอล ที พี โอ AMOLED นั่นแหละค่า refresh rate หน้าจอครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับสำหรับจอใหญ่นะส่วนจอที่พับได้นะครับตอนพับเข้ามาเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า นิ้ว ความละเอียดนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองคูณเก้าร้อยแปดสิบแปด พิกเซลนั่นเองอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบแปดต่อเก้า นะสำหรับจอตอนที่พับเข้ามานะครับแนวหน้าจอเนี่ยจะกลายเป็น AMOLED นั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่าหลายๆเจ้านะครับรีวิวมาว่าเจ้าตัว OPPO Find N ตัวนี้ตอนจอพับเข้ามานะครับรู้สึกว่าจะใช้งานได้จริงซะมากกว่าเนื่องจากว่าอัตราส่วนต่างๆเนี่ยมันคุ้นหูแล้วก็คุ้นตาเรามากๆจริงๆคุ้นหูก็ไม่ต้องก็ได้นะครับคือมันค่อนข้างที่จะคุ้นตาแล้วก็ใช้งานได้สะดวกกว่าแล้วก็ใช้งานได้จริงมากกว่านั่นเองนะครับส่วนในด้านการทำงานครับน่าเสียดายรุ่นนี้รันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับค่อยไปอัปเดตเอาก็แล้วกันนะครับครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี Octa Core นะครับส่วน จี พี ยู เนี่ยเลือกใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์ แน่นอนครับว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้เลือกใช้เป็น Android สิบสอง แล้วก็ชิปเซตนะครับตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้อัพเป็นเจ้าตัว Snap แปด Gen หนึ่ง นะครับแต่ผมมองว่า Snap แปดแปดแปดเนี่ยก็แรงใช้ได้แล้วนะครับแต่ถึงแม้ว่ามันอาจจะในด้านของการกินพลังงานอาจจะเยอะกว่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็พอรับได้นะครับมาต่อกันที่เรื่องกล้องกันดีกว่านะครับรุ่นนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลบอกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับสิบหก ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้านะครับจะให้มา สอง ตัวเลยนะครับก็จะเป็นตัว main หลักนะครับสามสิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันซึ่งก็จะมีกล้องทั้งหมดนะครับถึง ห้า เลนส์นะครับหรือว่า ห้า ตัวด้วยกันนะครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์โดยทาง Oppo นะครับเขาเคลมมาว่าจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง เจ็ดสิบ นาทีเท่านั้นเองซึ่งแน่นอนครับแบต สี่พันห้าร้อย เนี่ยผมมองว่าแอบน้อยไปนิดนึงแต่ก็นั่นแหละครับผมเขาก็ให้ชาร์จเร็วมาอยู่นะครับส่วนตัวผมก็มองว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็อยู่ในระดับที่พอรับได้ดีกว่านะครับผมคือเอาจริงแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับคือใครที่ใช้มือถือแบบจอพับได้เนี่ยอาจจะเป็นแบบแนวแบบ business แนวธุรกิจอะไรแบบนั้นไปซะมากกว่านะครับผมโอเคมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับโดยตัวนี้เนี่ยราคานะครับดีมากๆเลยนะครับอย่างเจ้าตัวความจุเริ่มต้นนะครับแรมแปดกิกนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นแรมสิบสองนะครับ storage ห้าร้อยสิบสองนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นมือถือจอพับได้ที่ราคาเนี่ยอาจจะ drop จากรุ่นอื่นๆหรือว่าแบรนด์อื่นๆมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมแลกนะครับมากับชิปเซ็ตที่ไม่ใช่อาจจะเป็นตัวท็อปหรือตัวล่าสุดนะครับในฝั่ง Android นะปัจจุบันนะแต่ผมถือว่า Snapdragon แปดแปดแปดเนี่ยยังใช้งานได้ ดีอยู่นะครับผมมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับอย่าง Huawei พี ห้าสิบ Pocket โดยตัวนี้นะครับจะไม่ใช่จอพับแบบด้านข้างนะครับแต่เป็นจอพับลงนะครับเอาง่ายๆก็คล้ายๆกับเจ้าตัว Galaxy Z Flip นะครับของฝั่ง Samsung นะโดยรุ่นนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด พิกเซลนะครับอัตราส่วนจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะตอนกลางออกนะครับผมแนวหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Foldable โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วนจอด้านนอกนะครับที่พับลงมานะครับมันจะเป็นจอกลมๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบคูณสามร้อยสี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบแปด พี พี ไอ แนวหน้าจอก็จะเป็น โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้นะครับจะรันมาด้วยกับ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสองนะครับคือเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายในไทยแล้วก็ในฝั่งยุโรปด้วยนะครับส่วนถ้าเปิดว่าเป็น จีนเนี่ยจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับจะเป็น โอ เอส ของ Harmony โอ เอส นะแต่ว่าในฝั่งของไทยครับ อี เอ็ม ยู ไอ นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับก็จะไม่มี Google Play Service มาให้นะครับจริงๆมันก็จะมีวิธีแก้ปัญหานะครับก็คือโหลดแอปอื่นมานะครับเพื่อให้โหลดแบบว่า Google Play Service ได้อีกทีหนึ่งชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดล สี่จี อยู่นะครับยังไม่ได้รองรับเครือข่าย ห้าจี นะ จี พี ยู นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์ ส่วนในเรื่องของเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย สี่สิบ ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สี่สิบ วัตต์โดยเจ้าตัว Huawei พี ห้าสิบ Pocket ตัวนี้นะครับโดยรวมผมมองว่าก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจ้าตัว พี ห้าสิบ Pocket ตัวนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง ความจุนะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะรุ่นแรกนะครับก็จะเป็น แรม แปด กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่นแบบว่า Premium Edition นะครับจะเป็น แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งราคาก็แรงมากๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้เทียบนะครับกับฝั่งของเจ้าตัว Z Flip นะครับหรือว่า Z Flip เนี่ยผมมองว่าอยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนมากกว่ากันนั่นเองนะมาถึงอันดับสุดท้ายนะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับอย่างเจ้าตัว vivo X Fold นั่นเองโดยรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอตอนกลางออกนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก พิกเซลนะครับแนวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น Foldable แอล ที พี โอ AMOLED นะครับหรือว่าจอ แอล ที พี โอ AMOLED นั่นแหละค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วนจอตอนที่พับลงมานะครับขนาดหน้าจอจะเหลืออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus แนวหน้าจอก็จะเป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้ลดค่า refresh rate ลงแต่อย่างใดเลยนะครับในด้านการทำงานรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบสองนะครับครอบทับบนด้วย โอ เอส นะครับของฝั่ง vivo นั่นเอง ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Octa Core นะครับส่วน จี พี ยู ก็จะเป็น Adreno เจ็ด สามสิบ นะในด้านของเรื่องกล้องนะครับตัวนี้เนี่ยโหให้กล้องหลังมาเยอะนะครับถึง สี่ ตัวด้วยกันนะตัว main หลักนะครับห้าสิบ ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ periscope อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบหก วัตต์โดยฝั่ง vivo ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะครับซึ่งในด้านของราคาเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผมต้องบอกว่าแรงใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ความจุนะครับก็จะมีความจุตั้งแต่ แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็น แรม สิบสอง เท่าเดิมนะครับแต่ว่า Storage เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะถ้าเกิดว่าเปิดตัวในไทยหรือว่าแบบ global เนี่ยราคาอาจจะ drop ลงมาก็ได้นะครับผมและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดนะครับของรวมมือถือจอพับได้รุ่นใหม่นะครับท้าชนกับ Samsung ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ยกแบบว่ามือถือของ Samsung มานะครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าฝั่ง Samsung เนี่ยเขาทำมือถือจอพับได้มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยเราอาจจะเห็นได้น้อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตได้ประมาณ สี่ รุ่นด้วยกันนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณนี้เลยนะครับคือเอาจริงๆนะครับมือถือราคาประมาณนี้นะครับสเปคมันก็จะคงไม่ห่างกันมากนะครับมันก็จะอยู่ไล่ๆเรียงๆกันประมาณนี้เลยนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับโอเคครับผู้ชมไหนชอบรุ่นไหนนะครับแล้วก็อยากจะใช้รุ่นไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับมีมือถือจอพับได้รุ่นอื่นแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เช่นกันนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Mori Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน